สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลนะครับวันนี้ตอนนี้ทนายตั้มมาถึงสน.กกตูมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เอาหลังทีเดียว เพิ่งนานไหมอ่ะพี่ถ้าไม่นานหลังทีเดียวเลย
ไม่แน่ใจเลย ไม่ถึงชั่วโมงหรอก
ไปแล้วนะครับ
กดไลค์ให้ช่องต้นอ้อรัตนาด้วยนะคะ
เสียมาระบาดอันนี้
เมื่อกี้ทนายตั้มขึ้นไป ที่ ข้างบนแล้วนะครับชั้น2อยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะลงมาแถลงนะครับ
ไลฟ์สองช่องไปเลยค่ะ ตอนนี้ต้นอ้อขึ้นช่องต้นอ้อรัตนาแล้วนะคะฝากกดไลค์กด subscribe เข้าชมให้ด้วยนะคะทุกคนไปตอกบัตรให้ต้นอ้อด้วยนะ เพราะช่องส่วนตัวต้นอ้อไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะชั่วโมงมันเลยยังน้อยอยู่นะคะ เอาคือวางสั่น เนี่ยหน่อยไผโทรมาบอกไปที่แดง พ่อชิดมาแล้วค่ะพ่อชิดอยู่ข้างบน ขอบคุณค่ะคุณดูดีมาแล้วนะคะ ดันช่องต้นอ้อให้ด้วยนะ ชั่วโมงยังน้อยอยู่นะคะชั่วโมงยังน้อย น้อยมาก400ชั่วโมงเองนะคะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์เทียนประดิษฐ์นะครับเป็นกำลังใจให้ลุงป้าทนายตั้มค่ะนะครับ คุณองอิงอุดอีดนะฮะย่าหนิงมาหรือเปล่าคะ เมื่อกี้ <laughs> ย่าหนิงมาด้วยกันกับผมนะครับ เดี๋ยวสักพักแล้วก็กลับแล้วนะครับผม คุณบอย เบโมบายนะครับทนายมายังทนายมาถึงเมื่อกี้ครับ คุณอุไรนอนส่งสัญลักษณ์สู้ๆมานะครับ สวัสดีครับคุณอมพรแคมเบลสู้ๆนะครับขอบคุณนะครับ คุณบัวทองปกพันธ์สวัสดีแอดตาทองสวดมนต์ให้ลงด้วยจะได้มีบารมีนะครับ คุณประภัยพร1689มาค่ะมาอยู่เป็นกำลังใจกันนะครับเป็นเพื่อนกันค่ะ พีพีโฟนนะฮะสู้ๆขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ คุณทองนภาคุณทองนภามาแอร์สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะครับ ปานีณสงขลาสวัสดีค่ะทานข้าวเมื่อกี้ทานข้าวต้มเรียบร้อยแล้วนะครับผม ประภัยพรส่งกำลังใจให้กันและกันเด้อจ้ะสวัสดีเช่นกันนะครับคุณวิรัต สาขะ แอดกินข้าว เมื่อกี้กินข้าวอยู่กินข้าวต้มนะครับ กยกวันวิมเบอร์นะฮะทำคลิปบ่อยๆนะจะดูให้ขอบคุณนะครับขอบคุณ วันนี้ก็ไปทำบุญใหญ่ที่วัดศรีมงคลเหนือนะครับ คุณวิรัตสาขาสวัสดีครับผมนะครับ คุณวาริเทพพีนนบุรีสวัสดีครับคุณ อุบลไพศรี ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ เข้ามาให้กำลังใจเรานะครับทนาย ลงมาแล้วเดี๋ยวเราไปฟัง การให้สัมภาษณ์ของท่านทนายนะครับ
ก็วันนี้เอาเอกสารไปแต่งทนายนะครับในชั้นสอบสวนเนี่ยแล้วก็คำร้องขอประกันตัวนะครับเอาให้ลุงพลเซ็นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่สะดวกเวลาเซ็นอะไร การให้เซ็นไว้ก่อนแล้วก็คุยกับลุงพลเกี่ยวกับเรื่องการประกันตัวนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยคือผมทำมาทั้งสองอย่างแหละทั้งเงินสดด้วยแล้วก็ โฉนดที่ดินด้วยนะครับก็ทั้งสองอย่างก็เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับ
คือแล้วขั้นตอนการยื่นประกันตัวในวันที่ก็เข้าใจ
เข้าใจครับก็บอกแล้วแหละว่ามันอยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะครับว่าศาลท่านจะ ให้ประกันหรือเปล่าแต่ด้วยความที่เราเป็นทนายนะครับเราก็หวังที่อยากจะได้ให้ศาลท่านเมตตานะครับให้ลุงพลได้ออกไปสู้นะครับ
ดูแล้วตรงนี้มีโอกาสมากน้อยขนาดไหน
คือยังไม่อยากจะพูดถึงตอนนี้ดีกว่าว่าโอกาสมากหรือน้อยนะครับเอาเป็นว่าอยู่ที่ดุลพินิจของศาลแล้วกันนะครับว่าศาลท่านจะ ยังไงนะครับ
การยื่นไปเนี่ยเราเป็นการประกอบ
ก็เราก็ยกเหตุผลไปอยู่แล้วแหละนะครับอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปเมื่อเช้านะครับว่าคือเรื่องนี้เรากังวลอยู่ไอ้ตรงที่เรื่องข้อหาที่มันโทษร้ายแรงเท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องลุงพลมีพฤติการหลบหนีหรือว่าไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานเนี่ยตัดไม่ได้เลยเพราะว่าไม่เคยมีพฤติการอย่างนั้นเลยนะครับ
แล้วคุณสงสัยว่าอย่างกรณีที่ปฏิเสธไม่ได้สอบสวนแล้วก็ให้การในชั้นศาล มันจะมีผลต่อการต่อสู้คดี
อย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนนะลุงพลเราไม่ใช่ว่าเราจะให้การชั้นศาลทั้งหมดนะลุงพลให้การกับพนักงานสอบสวนเนี่ยมาหลายครั้งในฐานะพยาน สอบทุกครั้งนะครับก็ให้การเหมือนกันหมดทีนี้เนี่ยเราก็เอาคำให้การในฐานะพยานเนี่ยมาในเป็นชั้นผู้ต้องหาด้วยนะพอเขาแจ้งข้อหาเราก็บอกเราใช้คำให้การตรงนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ให้การอะไรนะแล้วที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดว่าพนักงานสอบสวนจะถามไปเพิ่มเราก็ตอบไปแล้วแล้วก็ที่เหลือเราก็จะไปในศาลต่อไปนะครับ
หลักทรัพย์ยังเป็นที่ดินของแปลง
ทำให้สองอย่างครับว่าเป็นที่ดินกับ เงินสดนะครับ ที่ดินมีอยู่2แปลงนะครับก็เตรียมไว้ล้านกว่าบาทนะครับส่วนเงินสดเนี่ยก็ให้ป้าแตนไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยบอกตัวเลขพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ 10 โมง นะครับ ถึงที่ศาล 10 โมงถึงที่ศาล นะครับวันนี้พอดีผมเห็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง DNA ผมอะไรนั่นนะครับ คือวันนี้ก็กะจะมาพูดถึงเรื่องตรงนี้ด้วยเพราะว่าตอนที่ทางเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ย ท่านพูดถึงเนี่ยท่านก็ไม่ได้บอกหมดนะครับคือต้องบอกก่อนว่าการตรวจเนี่ย DNA เนี่ยนะครับมันมีอยู่2อย่าง Nucleus DNA กับ Mitochondrial นะครับ Mitochondrial DNA เนี่ยก็คือมันจะไม่ได้ระบุไปได้แน่นอนเลยว่าเป็นตัวบุคคลมันจะต้องใช้ Nucleus DNA แล้ว Nucleus DNA เนี่ยนะครับมันเอาจากไหนได้ถ้าเกิดว่าอย่างคนมีชีวิตเนี่ยเขาอาจจะเอาจากน้ำลายหรืออะไรแบบนี้หรือมาจากผมแต่ต้องมีราก ถึงจะระบุตัวบุคคลได้ชัดเจนนะครับ แต่ว่าไอ้ mitochondrial DNA เนี่ยมันจะระบุได้แค่ว่ามาจากทางสายแม่เท่านั้นเอง มาจากทางสายแม่จะไม่สามารถระบุตัวบุคคลไปได้ฉะนั้นเนี่ยมันความที่มันจะชัดเจนมันจะน้อยกว่า นิวเคลียส DNA นะครับแล้วผมที่ตำรวจพบเจอเนี่ยเอาที่ในรถนะครับหนึ่งละหรือที่ใกล้ๆศพน้องชมพู่ ไม่ใช่นิวเคลียส DNA นะครับ มาจาก mitochondrial DNA ทั้งนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ย ไอ้ที่มาบอกว่าผมที่เจอในรถนะครับเป็นของน้องชมพู่ ใช้หลักอะไรตรวจ นะครับเพราะว่าในนั้นไม่ได้มีรากผมแล้วในรถเนี่ยมันอาจจะเป็นของใครได้บ้างที่ผมบอกว่าถ้าเป็น mitochondrial DNA เนี่ยมันมาจากทางสายแม่ใช่ไหมครับความเป็นไปได้ก็มียายมีแม่น้องชมพู่มีป้าแตนลูกป้าแตนก็ยังได้ผู้ชายเพราะว่าถือว่ามาจากทางสายแม่แต่ว่าคือ ไมโครคอนเดียนเนี่ยมันจะมาถึงสมมติว่าลูกเป็นผู้ชายลูกจะถ่ายทอดต่อไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงสามารถไปต่อได้ แบบนี้ฉะนั้นเนี่ยความน่าจะเป็นในรถเนี่ยมันเป็นได้กี่คน ถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆเลยนะ คดีนี้นะครับไปถามนักวิทยาศาสตร์หรือว่าอะไรที่จะมาเบิกความเนี่ยผมแค่ถามแค่คำถามเดียวคุณกล้ายืนยันเปล่าว่าเส้นผมเส้นเนี่ยเป็นของน้องชมพู่ เขาจะกล้ายืนยันเหรอไม่มีหรอกครับ นะเพียงแต่ว่าตำรวจบอกไม่หมดมาเท่านั้นเองนะแล้วไอการที่เอาไปตรวจตอนนี้เนี่ยนะ ที่บอกว่าอะไรนะมีการตรวจเป็นแบบ ดูว่ามันตัดเหมือนกันนะครับอ่ะผมจะพูดถึงเรื่องนี้เลยผมอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะครับแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยนะ ให้นะครับให้ไปดู Netflix นะครับไปดู สารคดีนะครับ The Innocent File ตอนที่1กับตอนที่2มันเป็นเรื่องจริงของที่อเมริกาที่เกิดขึ้นนะครับคือสารคดีเรื่องนี้นะครับ มันจะเกี่ยวกับเรื่อง สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเทคโนโลยี DNA นะครับเขาก็จะใช้วิธี ว่าเส้นผมเส้นเนี้ยถูกกัด มาเนี่ยนะมันใช่เส้นผมเดียวกันหรือเปล่าใช่ ชนิดเดียวกันหรือเปล่าเขาก็จะใช้วิธี ใช้ตาเปล่ากับใช้กล้องดูความลาดเอียงหรือว่าดูว่าองศามันเป็นยังไงนี่คือสมัยก่อนของอเมริกานะครับเขาใช้วิธีนี้กันเยอะตอนนี้ไม่มี DNA นะครับปรากฏว่ามันมีผู้บริสุทธิ์เนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาในจำนวนมากพอตอนหลังมี DNA ขึ้นมาอเมริกานะครับเขาทำย้อนหลังเขาตรวจ DNA ย้อนหลังพวกคนที่เคยตรวจโดยวิธีวัดองศาว่าเส้นผมแบบนี้นะครับ20 ปีย้อนหลังปรากฏว่า ไม่พวกนี้ DNA ไม่ตรงเลยนะครับแล้วเขาก็ได้มีการปล่อยพวกนักโทษพวกนี้แล้วผมถามว่าตำรวจไทยเราจะย้อนไปอเมริกาสมัยนั้นเหรอครับเพราะสมัยนี้มี DNA นะ DNA สามารถที่จะตอบทุกอย่างได้แต่จะต้องเป็นนิวเคลียส DNA ถึงจะระบุตัวบุคคลได้ นะครับเอาอะไรมาวัดว่า DNA ที่อยู่ในรถนะครับเป็นผมเนี่ยเป็นผลของน้องชมพู่ เป็นของลูกป้าแตนก็ได้ นะครับเป็นของป้าแตนก็ได้นะแล้วที่ศพอีกนะครับออกที่เจอ3เส้นอ่ะของแม่น้องชมพู่เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพราะว่าไม่ได้ตรวจแบบนิวเคลียสไม่ได้มีรากผมมานะครับเป็นการตรวจเส้นผมเนี่ยแหละตำรวจบอกไม่หมดเลยครับ คือเรื่องนี้ผมต้องบอกทุกคนว่าผมก็เพิ่งมีความรู้เพราะผมคุยกับคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ถ้าทาง เจ้าหน้าที่บอกว่ามันอยู่ในสำนวนการสอบสวนไม่จำเป็นต้องบอกทั้งหมด
ก็นี่ไง ก็ถึงว่าไงครับก็ถึงบอกว่าเราก็ต้องวิเคราะห์แล้วแหละนะครับคือเรื่องนี้ผมจะบอกให้นะครับเรื่องทำคดีลุงพลเนี่ย คือถ้าเกิดเราไปมุ่งเป้านะครับว่า ลุงพลต้องเป็นผู้กระทำผิดแล้วหาหลักฐานเข้าไปให้ลุงพลให้ได้เนี่ย ผมว่ากระบวนการยุติธรรมมันบิดเบี้ยว นะครับมันบิดเบี้ยวนะเราก็ต้องหาทุกๆอย่างมาแล้วก็ดูเลยว่าเอ๊ะเรื่องนี้ใครน่าจะเป็นไม่ใช่ไปมุ่งเป้าไปแล้วหาหลักฐานใส่เขามันไม่เป็นธรรมนะครับ
ตัวของทนายตั้มคืออยากจะให้ทางตำรวจออกมาชี้แจงให้ชัดเจนเรื่องนี้หรือยังไง
ก็มาพูดถึงเรื่อง DNA เลยว่าตัวตกลงอ่ะที่ตำรวจตรวจเนี่ยนะใช่ไมโครคอนเดียนป่ะเอาแค่นี้พอไม่ต้องเป็น เพราะตำรวจก็ออกมาพูดเยอะแต่มาพูดในทำนองที่จะให้คนเข้าใจว่าลุงพลมี DNA ตั้งแต่ตอนแรกนะที่ผมออกมาพูดเนี่ย ตอนแรกให้คนเข้าใจก่อนว่า DNA ของลุงพลแล้วพอผมออกมาบอกว่าอ้าวแล้วตอนแรกไม่มี DNA ของลุงพลแล้วตอนหลังมามี DNA ของลุงพลได้ยังไงตำรวจก็มาพูดว่าเป็นของทางคนที่เกี่ยวข้องกับลุงพล คนที่เกี่ยวข้อง แล้วเกี่ยวข้องแล้วเกี่ยวอะไรกับลุงพล นะครับและอย่างที่บอกอะท้ายที่สุดอะไมโครคอนเดียนมันไม่ได้มันระบุตัวตนไม่ได้หรอกชัดหรอกครับนะอันนี้ไปถามกับทางนักวิทยาศาสตร์หรือคุณหมออะไรเนี่ยประเด็นนี้เอาลองไปเลยว่าผมพูดผิดไหมนะครับเพื่อนพูดผิดก็มาด่าผมได้เพราะแสดงว่าคนที่ถ่ายทอดให้ผมเนี่ยไม่ได้เก่งจริงนะครับ แล้วอีกมุมนึงก็ไปถามตำรวจนะครับว่าเรื่องที่ผมพูดเนี่ยมันเรื่องจริงหรือไม่จริง
อันนี้จะเป็นหนึ่งในแนวทางการต่อสู้คดี
แน่นอนครับอันนี้ถ้าเกิดตำรวจเขาวางแนวทางในการดำเนินคดีลุงพลแบบนี้แนวทางนี้ก็คือแนวทางที่ผมเนี่ยจะต่อสู้คดีแน่นอน นะครับ
ตัวทนายตั้มเองมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งคำถามขึ้นมาว่าทนายตั้มอาจจะพยายามที่จะทำลายความน่าเชื่อถือของทางตำรวจของพนักงานสอบสวนของผบ.ตร.
อ้าวแล้วที่ผ่านมาเนี่ยที่ออกข่าวมาเนี่ยตำรวจต้องการที่จะให้สังคมเข้าใจแล้วครับว่าผู้ต้องหาคนนี้คือผู้กระทำความผิดแล้วหรือเปล่าล่ะนะแล้วผมในฐานะทนายความผมก็ต้อง ตามหาความยุติธรรมให้กับลูกความผมอ่ะ นะครับ มันก็อีกมุมนึงอ่ะนะครับคุณพูดมาแบบนึงแต่ว่าผมดูแล้วมันไม่ตรงข้อเท็จจริงผมก็ต้องออกมาพูด นะครับถ้าเกิดคุณไม่พูดเลยคุณดำเนินคดีไปผมก็ทำงานของผมเงียบๆแต่ถ้าคุณมาพูดมาแบบนี้ทำให้สังคมเข้าใจผิดประชาชนเอ็นเอียงไปแล้วเชื่อไปแล้วแบบนี้ผมก็ต้องออกมาพูดเพราะทุกอย่างวันนี้นะครับผมไม่ถือว่าเป็นความลับในการที่ผมจะใช้สู้คดีผมถือว่าเป็นข้อเท็จจริง ที่มันเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้นะครับถึงแม้ผมพูดไปแล้วคุณจะไปทำอะไรได้ล่ะเพราะมันเป็นวิทยาศาสตร์ นะครับก็เหมือนกับคดีหวย30 ล้านมันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับผมแบทุกอย่างสู้อยู่แล้วนะครับ
ผมถามนะฮะถ้าสมมติว่ากรณีถ้าลุงพลผิดจะช่วยลุงพล
ถ้าลุงพลผิดผมไม่เอาชื่อเสียงผมไปยุ่งกับเรื่องนี้แน่นอนนะครับผมตั้งแต่ ทุกคดีที่ทำเนี่ยผมตรวจสอบก่อน
เหรอ
นะครับแล้วเรื่องทีนี้ผมบอกทุกคนว่าผมไม่ได้เงิน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเห็นบางคนก็มาบอกว่าผมต้องได้เงินเยอะแน่ๆตอนแรกผมกะเรียกเงินลุงพลอันนี้พูดตรงๆนะครับผมก็คิดว่ามาไกลขนาดนี้ผมก็ได้เป็นแสนแหละนะครับแต่พอผมได้มาเจอกับลุงพลได้มาคุยแล้วนะครับผมก็บอกว่างั้นไม่เป็นไร นะครับก็อะไรช่วยได้ผมช่วยนะครับเมื่อวานป้าแตนจะจองที่พักให้ผมผมยังบอกว่าไม่เป็นไร นะครับคือผมก็มีคดีอื่นที่ได้เงินเยอะๆได้เงินเยอะกว่าคดีนี้ต้องเยอะผมไม่จำเป็นต้องเอาชื่อเสียงของผมหรือว่าเอามาให้คนทุกคนเนี่ยที่เห็นต่างหรือที่เกลียดลุงพลเนี่ยมาด่าผมผมอยู่เฉยๆก็ได้ นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ผมเห็นว่ามันไม่ถูกต้องนะครับผมเลยต้องออกมานะ โอเคนะ
โอเคครับ
ได้ครับได้
คือวันนี้เราที่คุยก็เหมือนกับว่า
ก็นี่ไง รอยตัดเส้นผม รอยตัดเส้นผมที่เขาจะใช้วิธีวัดองศาของผม มา ก็นี่ไงก็ที่ตำรวจเขาบอกอยู่ ก็ใช่มันผ่านมาทุกคนอย่าลืมไหมนะเปิด Netflix นะ The Innocent File นะ The Innocent File นะ ใช่ไฟล์นั่นน่ะใน Netflix ตอน1กับตอน2นี่มีเรื่องนี้เลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการ ดูจากใช้กล้องใช้ตาดูองศาของเส้นผมนะเนี่ยแหละ เราจะย้อนยุคไปแบบนั้นไหมอ่ะเรามี DNA แล้ว นะครับ เขาไม่ใช้แล้วอเมริกานี่แพะต้องเยอะเขาปล่อยไปต้องไม่รู้กี่คน20 ปีติดคุกไปฟรี
เราได้ถามเหตุผลว่าเส้นผมเป็นองศาองศาที่เขาบอกว่าเอาแล้วไปอยู่ในนี้ได้ยังไง
ก็ตอนนี้แสดงว่าไม่ได้ฟังนะ
อยากค่ะอันนี้มาอยากค่ะ
คืออย่าง นี้อธิบายแล้วนะบอกว่าเส้นผมเนี่ยนะใครบอกว่าเป็นการตัด นะแล้วเรายืนยันได้ไหมว่าเป็นเส้นผมชมพู่อ่ะก็บอกแล้วว่ามันตรวจทางไมโครคอนเดียนถูกไหมไมโครคอนเดียนเป็นไปได้ไงสายแม่ทั้งหมดอันนี้เดี๋ยวจะมีภาพประกอบให้ดีกว่าจะได้เข้าใจ นี่ นี่นะการตรวจ DNA เนี่ยนะเอาตรงนี้คือนิวเคลียสมันสามารถถ่ายทอดมาได้หมดทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ไมโครคอนเดียนเนี่ยนะซึ่งไม่มีรากผมมันจะต้องเป็นแบบไมโครคอนเดียนนะ มันจะเป็นถ่ายทอดเฉพาะผู้หญิงมานะแต่ผู้หญิงถ่ายทอดมาที่ผู้ชายได้ก็เท่านั้นเนี่ยผู้ชายถ่ายทอดต่อไม่ได้เท่านั้นเอง ท่านั้นเนี่ยลูกของลุงพลก็มีสิทธิ์ที่จะ ไอ้นี่ได้เหมือนกัน เป็นผมเขาได้ผม คือเอาง่ายๆ ที่ตำรวจตรวจพบเจอเนี่ยเป็นไปไม่ของลุงพลแน่นอนในรถเท่านั้นเองแต่ว่าเป็นทางสายเป็นลูกก็ได้ป้าแตนก็ได้เป็นยายก็ได้
สายแม่ทั้งหมด
สายแม่ทั้งหมดยันมาถึงลูกผู้ชายลูกผู้ชายถ่ายทอดต่อไม่ได้
แต่ถ้าสมมติว่าในกลุ่มเนี้ยมันมีผมของลุงพลเข้าไปอยู่ด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ไม่ใช่มัน เกิดถ้าเป็นผู้ชายมันจะไม่สามารถบ่งบอกได้ ถ้าเกิดว่าของลุงก็คือสายแม่มาถึงลุงพลก็จบที่ลุงพล มันจบที่ลุงพลแค่นั้นแต่ลุงพลถ่ายทอดต่อไม่ได้ มันจะเข้าใจยังเนี่ย ไมโครคอนเดียน เดี๋ยวพี่ส่งภาพนี้ไปในกลุ่มให้นะเรื่องการถ่ายทอดนะแล้วที่ตำรวจเอามาสื่อสารเนี่ยนะว่าเป็น DNA ของใครมันคือการตรวจแบบไมโครคอนเดียนทั้งนั้นเลยแล้วจะมาบอกได้ไงว่าใครอ่ะ นั่นแหละแล้ว DNA คือมันได้ตรงนี้ทั่วโลกทั้งหมด นะมันเหมือนกันหมดไม่มีใครโอ้จะเหนือกว่าขนาดนั้นหรอกนะครับ
พรุ่งนี้กี่โมงนะคะ
10 โมง
พี่ตั้มถึงนู่น10 โมงเลย
ใช่ พี่ไม่มาพี่ไปนู่นเลยวันนี้เอาให้เอกสารเขาเซ็นหมดแล้วนะ ก็จริงๆอยากให้คนที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี้ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับคดีดูเรื่องนี้แล้วก็เนี่ยฟังบทสัมภาษณ์ตรงนี้นะจะได้รู้ว่าเรื่องราวเป็นจริงยังไงนะจะได้ความเป็นธรรมกับทางลุงพลเขาด้วยเนี่ยผมออกมาพูดปากฉีกปากแฉะเนี่ยก็โดนด่า นะแต่มันจำเป็นที่ต้องพูดนะครับ โอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคุยกันคน เดี๋ยวกลัวลืม เลยต้องมาพูดก่อน เราจะพูดอะไรกันอีก ไม่มีอะไรหรอกคือถ้าพี่ไปคุยกับลุงพลพี่คงไม่ได้ไปถามรู้สึกอะไรแกมากแต่ว่าพี่แค่คุยถึงเรื่องคดีว่าเราทำอะไรให้ไปแล้วนะแล้วก็ตีโจทย์เรื่องเกี่ยว DNA ของตำรวจแตกแล้วก็อธิบายเขาฟังเขาได้สบายใจแค่นั้นเอง
เป็นข้อต่อสู้นะ
ว่ายังไงอธิบายให้เขาฟังแล้วก็บอกเขาเดี๋ยวขอลงมาคุยกับสื่อก่อน ว่าเรื่องราวเป็นไงนี่คือแนวทางการต่อสู้ที่เปิดตลอดเพราะว่าเป็นวิทยาศาสตร์
แกก็สบายใจ
ก็สบายใจอยู่แล้วแหละแหมทนายตั้มทำให้ขนาดนี้ไม่สบายใจได้ไง
เพราะแกคงไม่ได้มีความรู้ไปหาไอ้ไมโคร
อ๋อมันจะไปยังไงอ่ะพี่ต้องคุยกับหมอตั้งกี่ที่
คือข้อมูลที่คุยเนี่ยเป็นเรื่องที่นำมาจากผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญก็ลองดูดิว่า
แล้วเขารู้มาผู้เชี่ยวชาญที่ตรวจให้ตำรวจ
คือเราไม่รู้ว่าเขาบอกว่าความลับของสำนวนไงแต่ถึงเวลาเนี่ยพวกนี้ไม่มีใครกล้ายืนยันหรอกเพราะว่าถ้าเกิดผู้เชี่ยวชาญที่จะไปเป็นพยานให้กับตำรวจเนี่ยนะเขาก็ไม่สามารถยืนยันได้
อ่า แต่มันก็มีอยู่แค่นี้ DNA กับไมโครคอนเดียนอย่างนี้ถูกไหมมันคงไม่ได้แตกต่างไปมากกว่านี้
ใช่ ไมโครคอนเดียน นะกับนิวเคลียส DNA มีแค่2อัน
อืมอืม
เห็นไหม
ขอบคุณครับ
น่าจะอีกนาน
โอ้ยนานมากเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเตรียมตัว แล้วเดี๋ยวตอนเย็นนี้เดี๋ยวก่อน เขานัดกันที่ขับเฮา ขับเฮามีใครเล่นไหมเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าชื่ออะไรเดี๋ยว
ตกใจนึกว่าขับเขาจริงๆ
ขับเฮา
ใครเป็นคนตั้งอะครับ
ส่งลิงก์มาด้วยนะ
ปุ๊กอะ ปุ๊กคนนี้เขาไอ้นี่อยู่นะเรื่องชีปุ๊กอะเขาดังๆเกี่ยวกับเรื่องคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ย
เชิญทนายตั้มไปพูด
เขาจะชื่อว่าอะไรเปิดใจทนายตั้มคดีลุงพล เจอแล้วพี่เจอแล้ว
อืม
เปิดใจคดีตั้มทนายลุงพลเอาใครเล่นขับเฮาก็ไปเจอกันได้
ไปหาดูดิ
3 ทุ่มมั้ย3 ทุ่ม
เปิดใจ
เขาเดี๋ยวจะไปคุยกันเรื่องนี้แหละเรื่องวิทยาศาสตร์
ได้ครับ
นะเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าให้หาคำตอบเรื่องนี้ให้หน่อยก็เลยหาคำตอบให้ได้แล้วก็เลยมาบอกสื่อด้วย
3 ทุ่มโอเคครับ
3 ทุ่ม
พี่ตั้มจะเริ่มบอกในกลุ่มนิดนึงได้ไหมครับ
บอกในกลุ่มมาเหรอได้เดี๋ยวไอ้นี่ไป
ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นคำให้สัมภาษณ์ของทนายตั้มยาวพอสมควรนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ